ไอ้โน่ มันดูดน้ำนากันจะหมดนะ
ก็ดูระดับน้ำตาลนอกเขื่อน
สูงเลยนะ
นอกคำรบ
ท่านรอง มาหลายรอบแล้วโหกว่าจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับที่ฝ่ายนิพนธ์
อันเนี้ยข้างหลังนี่คือ ขยะที่ออกมาจากในคลอง
ขยะออกมาดูขยะนี่วันนี้นะ
ที่ลากออกมาจาก
ลากวันนี้
อธิบายหน่อยตรงนี้ตรงไหนเผื่อคนไม่ได้ดูนุ
ดูมา
อันนี้เป็นคลองเจ๊ก
ใช่ครับคลองเจ๊ก
ของแจ็คอยู่นี่
ครับคลองเจ๊กเนี่ยก็คือจะรับน้ำจากถนนสุขุมวิทมานะครับจากช่วงซอย60/1แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะมีท่อลอดมาฝั่งตรงข้ามก็จะรับจากสุขุมวิท60 93แล้วก็จะมีผ่านบ่อสูบน้ำแล้วสูบมาลงคลองเจ๊กช่วง
อ๋อเหรอ คือประเด็น ช่วงผ่านทางด่วน
คลองเจ๊กช่วงผ่านทางด่วนนะครับก็จะเป็นท่อบล็อก
ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยเบอร์หนึ่งนะอยู่ใต้ทางด่วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นท่อลอด
ท่อลอดขนาด1.50 เมตรคูณ1.80 เมตร2เซลล์
สองเซลล์ก็เล็กมากเลย
ครับเล็กครับ
และท่อนี่มันอุดตัน
ครับมีเศษวัสดุ
ทำให้น้ำฝั่งนู้นระบายลงน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ได้
ครับ
แล้วตรงนี้มาอยู่ตรงจุดที่เป็น
จุดที่หนึ่งของเจ๊ก
ใต้ทางด่วน
ใต้ทางด่วน
ครับ
ทางด่วนเนี่ยพอมันข้ามคลองเนี่ยเขาก็ถมคลองแล้วเอาบล็อกไปวาง
ครับ
ไม่ได้ทำสะพาน
ดินจะดูจากตัวอย่างบล็อกไงก็ได้เห็นนั่นก็คอยเห็นบล็อก
ใช่ไหมนั่นนู้นอ่ะอันนั้นคือบล็อกเห็นไหมบล็อกที่เป็นคลองแล้วก็กลายเป็นบล็อกอยู่อย่างนี้ อันนี้คือไปวางบล็อกไว้ข้างบนเป็นถนน ไอ้บล็อกเนี่ยพอของไม่ตันก็ทำให้น้ำไปไม่ได้ นี่เราก็ใช้วิธีเฮ้ย ทำไมมืดลงวะไอ้ไฟมันดับเหรอทำไมเมื่อกี้มันสว่างอยู่วะ โอเค เนี่ยอันนี้ก็เป็นบล็อกหนึ่งเขาก็ใช้วิธีลากสลิงออกมา แล้วก็มีหินมีอะไรอยู่อะ นี่เราใช้วิทน้ำออกเพราะว่าน้ำฝั่งนู้นมันสูงอ่ะถ้าดูฝั่งนี้คือน้ำที่อยู่แม่น้ำเจ้าพระยานะฝั่งนี้คือไปแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ฝั่งนี้ก็คือคลองที่มาจากสุขุมวิท ก็ใช้วิธีดึงสลิงแล้วก็มีตัวคลาดใช่ไหมอ้าวผู้รับเหมาว่าไงนะ
เป็นเหล็กบีมแล้วก็ตะแกรงแล้วก็ลาก ออกมาครับ
อ๋อต้องระวังความปลอดภัยเลยนะ
ครับจะเหลือเลนกับดิน
ตอนนี้มีเลนกับดินเยอะ
ใช่ครับขยะออกมาหมดแล้วครับ
แล้วรถแบ็คโฮตักออก
แมคโครตักออก
อันนี้เราใช้เหล็กได้เพราะว่าระดับต้องคลอง
ระดับมันเป็นลาดดาดอยู่ใช่ไหม แล้วข้างในมันหักไหมเหรอท่อมันหักไหมเหรอ
ข้างในมันมีหักอยู่บล็อกนึงครับ
ตกท้องช้าง
ครับ แต่ว่ามันมีช่องอยู่ประมาณ 60 ถึง 70 เซนสามารถลอดมาได้ครับ
อ๋อ โอเค อันนี้ก็จะดึงสลิงไปฝั่งนู้น
ใช่ครับ
แล้วใช้เหมือนกับเป็นเหล็กเป็นคลาดลากมา
ใช่ครับ เดี๋ยวจะยก บีมที่สำหรับ ลากเลนออกมาให้ดูครับ
ฝั่งนู้นที่เราลากมาเนี่ยจะเห็นเศษปูนเศษ
นี่คือฝั่งนู้นนะ
วัสดุก่อสร้างลากออกหัวฝั่งนู้นนะฮะ
ฝั่งนู้นดูเศษหิน
ครับ
ที่อยู่ในท่อโอ้โห มันทิ้งของไว้นี้หมดเลยเนี่ย คือมีสองฝั่งฝั่งนู้นก็ออกได้เยอะเหมือนกันนะ
เอาไว้ใกล้ตัวแล้วไง
เดี๋ยวเอาเหล็กบีมขึ้นครับ
เอาเลือกขึ้นทำไมอ่ะ
เอาขึ้นมาไว้ก่อนเดี๋ยวมีชุดใหม่
อ๋อ ต้องถมเลยนะ อย่ามาเกะกะเขาเลย
มันมีสับเปลี่ยนอยู่4ชุดครับ
อ๋อมีเครน4ชุด ขยะก็เยอะนะเนี่ยนี่ที่คาดออกมา มันก็อุดตันอยู่พอน้ำก็เลยมาไม่ได้ มันเริ่มมืดแล้วต้องทำให้เสร็จวันนี้เพราะว่าน้ำมันขังไว้นี่เนาะ ต้องทำให้เสร็จคืนนี้ ระวังรถ อันนี้ทางด่วนเขาก็ให้ความอนุเคราะห์มา ก็เตรียมตัวนะฝนนี้คงไม่ต้องกลัวแล้วที่ทำสำหรับปีหน้าละ นะก็ต้องทำเงี้ยไล่ไปมี คือทุกจุดที่ถนนไปตัดคลองอ่ะก็จะเจอปัญหาแบบนี้ถ้าไม่ทำสะพานมันทำฝังบล็อกนี้ก็ทำให้เป็นตัวที่คอขวด เส้นไหนนุที่เยอะๆรามอินทรา บางนาตราด
ตัวเรื่องอะไรนะ
ที่มันขวางทางน้ำอ่ะ
ขวางทางน้ำ
ก็มีแนว
รามอินทราก็รามอินทราอยู่
รามอินทราทั้งเส้นเลยอ่ะ บางนาตราดก็มีนะ ไอ้คลองบางนา คลองบางนาที่ผ่านมันมีจุดหนึ่งอ่ะตรงโรงเรียนนานาชาติอ่ะ
เอาเบี่ยงลงไปตรงนี้ได้เกะกะ เบี่ยงไปเลย จาน
เฮ้ยระวังไอ้คอนกรีตทั้งนั้น
รามอินทราตอนนี้เราก็ทำที่39ครับเป็นจุด
ที่ทำยกระดับขึ้นระดับ39แล้วก็ที่แฟลต
แล้วก็ทำที่ไป มาลงคลองกันนะ39จำไม่ได้แล้วชื่อคลองละ
คลองอะไรไผ่เขียว
39
39บางกระเฉด
บางกระเฉด
งั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาทีทองนะ ช่วงที่คนไม่ค่อยคิดเรื่องน้ำท่วมเป็นจังหวะที่ดีที่ทำเรื่องน้ำท่วม ประกันสำหรับปีหน้าเลยนะงั้นตอนนี้ต้องทำตลอดอ่ะช่วงนี้หยุดไม่ได้ ตอนนี้เข้าใจว่าวงเวียนหลักสี่วงเวียนบางเขนดีขึ้นไหมวันนี้นุ
ดีขึ้นครับจราจรแต่ว่าสองขาที่ยังติดอยู่ไอ้ขาที่เราทำที่คือปิดจราจรสองเลนแล้วเนี่ยเปิดหมดก็จะดีขึ้น คือ
โอเคตอนนี้ขาออกดีละ ขาออกเขียวเลยตอนนี้
จะมีตรงที่ติดคือหน้าราชภัฏขึ้นมาเป็นคอขวดอยู่
อันนั้นขาเข้า จากวัดพระศรีเลี้ยวซ้ายมา
ครับ มาชนกัน
วันนี้เขาคิดเครื่องมือกันเองนะในการล้างท่อ ฝั่งนู้นน่ะที่เห็นไกลๆนู้นก็คือตัวคลองอยู่ตรงต้นไม้ฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นต้นไม้นั้นนะแล้วก็เป็นคลองเจ๊ก แล้วพอถึงถนนเนี่ยเขาทำถนนก็เลยถมคลองแล้วฝังท่อแทน ท่อมันก็เล็กกว่าคลอง แล้วมันก็มีเศษขยะอยู่ข้างในนะ อันนี้เรามารอบสามเนี่ยว่ากว่าจะทำเสร็จตรงนี้ ระวังแผ่นคอนกรีต ไหนดูขยะฝั่งนู้นมีลูกอีกไหมเนี่ย เขาก็ลอดทั้งสองฝั่งเนาะ ฝั่งนู้นขยะเยอะทีเดียว น้ำมีหินอย่างเงี้ย
ครับ
อยู่ฝั่งนู้น
พวกเศษปูนเนาะ
เศษปูน
ใช่ครับเศษปูน
ที่เวลาก็มา
มันก็ไปกองอยู่ข้างในไม่เห็นไม่มองก็ไม่ได้ทำก็ไม่เห็นว่าน้ำมันจะจมอยู่ในน้ำหมด
ใช่ครับ
ถูกไหมนี้เราก็เอะใจว่าทำไมน้ำมัน มันก็หมายถึงถ้าเกิดทำทุกอันอุดมสุขก็ได้ดีขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับ
เพราะมันก็รอดมาฝั่งนี้ไง
ครับฝั่ง เลขที่มาฮะ
101อะไรพวกเนี้ยที่มาลงในคลองบางอ้อนะ
ใช่ครับก็เราทำทุกจุดครับเราทำ4 จุด
นี่ก็ไปทำที่คลองไอ้กะ
มีคลองอะไรบ้าง
ครับ
ดีจีนใช่ไหมไอ้บางกะดี
มีคลองเจ๊กมีคลองบางอ้อน้อยบางอ้อใหญ่คลองบางจากครับ
โอเค
สี่คลองครับ
ก็เอาให้เสร็จก่อนผลหน้านะ
สี่คลองอยู่ฝั่งนี้ กะดีจีนอยู่ฝั่งนู้น
บางนาจีน
ไม่ บางนาจีน
บางจีนฝั่งโน้น
ชอบเรียก ชอบเรียกผิด
ก็จะขวางกัน
บางนาจีนบางนาจีน
ไปลงพระโขนง
แล้วคลองบางนาอย่าลืมนะ
ครับคลองบางนาเนี่ยก็ ก็สำนักให้ไปดูมาแล้วแล้วก็ออกแบบที่จะทำให้ลึกลงในช่วงที่แคบนะครับ
แคบอาจต้องทำไปลึกลงเพราะเราขยายไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าจะไปขยายตัวเสาครับท่านก็คือจะตัดเสาให้มันลึกลงแล้วก็ไปเสริมผนังด้านข้าง
ระวังนะเว้ยรถ ดึงยังเนี่ย
ระวังหัวคนนะ
กลัวรถมันไถลงไปทับคนเลยไม่ใช่หรอ นี่ก็เริ่มดึง เป็นลอกดึงมานะดึงไอ้ตัวที่ลากขยะมาแต่ไม่น่าเยอะล่ะเพราะว่าเขาเก็บไปเยอะละ ที่เห็นตะลิงก็คือดึง เพื่อลอกท่อเข้าไปข้างในมัน
กี่รายการ
60 กว่าเมตร
สุดท้ายก็เพื่อที่สถานีสูบน้ำ8 คิว8 คิวตัวเลขที่ผิดตัวนี้
ระวังนะ
ที่เราจะลอกเป็นสี่จุดนะ
ใช่ครับ4 จุดเลยครับ
ระวังสไลด์ลง
เดี๋ยวทำไปก็สถานีสูบน้ำจะสามารถเพิ่มจุดได้
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดทำแล้วสุขุมวิทได้ดีขึ้น4 จุดเนาะ เนี่ยบางทีปัญหามันเป็นจุดอ่อนพวกนี้แหละ จุดเล็กๆที่ทำให้จุดใหญ่มีปัญหา หนักไหมเนี่ย น้องมันตึงไหมเนี่ย ตึงไหม มันลากอะไรมาลากเลนมาเหรอ
ตอนนี้เลนมันไม่ค่อยมีแล้วครับมันโล่งหมดแล้วครับ
อ๋อโล่งหมดแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
จะเก็บรายละเอียดให้ครับ
อ๋อโอเค
ตอนนี้มันมองทะลุฝั่งนู้นได้หมดแล้วครับ
มีคนอยู่ข้างในไหมเนี่ย
นี่ครับ
ต้องระวังนะด้วย นี่น้ำก็ลงมาเยอะแล้วแต่ก่อนน้ำเต็มเลย มันตึงวะเพราะอะไรวะ ระวังนะเว้ย
ให้มองเห็นนะดูอ่ะ รถจะไปอยู่ใต้ทะเลเนี่ย
ก็พรุ่งนี้อีกวันนึงทำงานแล้วก็หยุดกันยาวนะพวกเราพักผ่อนปีใหม่นะครับ ตอนนี้ฝุ่นอาจจะดีขึ้นหน่อยนึงวันนี้เป็นวันที่อากาศปิดมากที่สุดนะพรุ่งนี้อาจจะดีขึ้นตามพยากรณ์นะดีขึ้นนิดนึง ฝั่งนู้นก็ไปแม่น้ำเจ้าพระยานะอีกเดียวก็ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งนู้นแล้วเลยทะลุไป
ถนนทางด่วนนะครับว่า
มันหักลง ตกท้องช้าง แล้วน้ำมันไหลได้ไหมเนี่ย
ได้ครับน้ำไหลได้ครับ
แต่ต้องไปทำตะแกรงเนาะ นี่ยาวกี่เมตรนะ60 เมตรเหรอ
60 เมตรครับ64 เมตร
ขยะน่าจะออกมาเกือบหมดแล้วล่ะอันนี้มันรอบหลายรอบแล้ว เสียเวลาดูดน้ำนาน นะกว่าจะดูดน้ำให้แห้งเพราะว่า น้ำมันสูง ถ้าน้ำสูงแล้วก็ทำไม่ได้จมน้ำคนทำ ติดอะไรเนี่ย
ครับว่าให้คนเข้าสำรวจดูก่อน
อ๋อเรียบร้อยดีไหม ระวังคนด้วยนะข้างในอ่ะ มีอากาศหายใจป่ะ มองเห็นละอากาศไหลได้ ระวังด้วยนะ อันนี้เป็นทางด่วน62นะตรงนี้62นะไอ้โน้ตระวังนะเว้ย อย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์ มาเดินข้างในอย่ามา นี่เราอยู่ในพื้นที่การทางเขาขออนุญาตเข้ามาเขาก็ประสานงานให้ได้ดีแล้วช่วยให้เข้ามาทำในนี้ เพราะมันเป็นทางด่วนที่ลอดคลองที่ข้ามคลองมา แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำไหนต่อเนี่ย ฝั่งนู้นต้องไปกั้นเขื่อนใหม่อีกเหรอ รูนู้นอ่ะบล็อกนู้นอ่ะ
รูนู้นเดี๋ยว ใช้โป๊กลากเลยครับ
อ๋อไม่เยอะไม่ใหญ่ไม่ใต้ไม่ยาวใช่ไหม
ใกล้ๆครับ
อ๋อ เราก็มาดูให้เห็นปัญหานะแล้วก็ดูจะได้เข้าใจปัญหาว่าอยู่ตรงไหน น้ำท่วมหนหน้าจะได้บรรเทาไปได้เนาะ โอเคแล้วมาถึงแล้ว โอเคส่วนใหญ่ก็เป็นขี้เลนเนาะ ไม่ค่อยมีขยะละเขาทำไปหลายรอบแล้ว อะไรนะ อันนี้ก็ลากเลนมาแล้วเดี๋ยวก็ตักเลนขึ้นขยะขึ้นโอเค โอเคแล้วจะเกลี้ยงแล้วใช้ได้ ต่อไปทำที่ไหนต่อ
ก็จะมีคลองบางอ้อใหญ่ครับ
โอเค
บางอ้อใหญ่บางอ้อน้อยแล้วก็บางจาก
ครับ แล้วคืนนี้ยังไงต่อเนี่ย คืนนี้ยังไงต่อจบตรงนี้นะ
คืนนี้มาขนตอน4 ทุ่มครับ
ออกมาขนออก
4 ทุ่มมาขนย้ายออกครับ
แต่ก็ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วเคลียร์แล้วเดี๋ยวไปทำมันตรงอื่นต่อนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคเอาลุยนะ
ครับ
ต้องให้แล้วต้องกันเข้าอีกนะไม่ใช่ว่าทำปุ๊บแป๊บเดียวตันนะ ทำตะแกรงกั้นด้วย โอเค อ่ะไปเดี๋ยวก็พักให้ลูกน้องพักผ่อน นี่เป็นตัวที่ลากมาใช่ไหม
ตัวที่ลากครับ
อ๋อก็มีพวกขยะเป็นนี่
เสร็จขยะมันลอยมาหมดแล้วครับตอนนี้เก็บลากมากับพื้นปูนเลยครับกาด
เสร็จ โอเคโอเคเป็น เรียบแล้วตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วข้างใน
เรียบครับทะลุแล้วครับ
โอเค ก็เหลือไอ้ปูนก้อนนี้อย่าลืมไปทิ้งด้วย
เราทีมพร้อม
แล้วระวังรถมันไหลไปโดนคนนะเว้ย
ครับครับ
อ่ะเรียบร้อยเอาเดี๋ยวลุยต่อนะเสร็จงานเมื่อไหร่เนี่ยกี่เดือนเนี่ย
จะให้จบภายในเดือน
สี่จุด
มกราคมครับ
โอเค อีกจุดหนึ่งก็เยอะไอ้ตรงจุดไอ้ที่เราเคยไปดูตรงนู้นอ่ะ
แล้วก็เห็นภาพนี้มาที่เราขุดลอกเนี่ยทั้ง4จุดเนี่ยสำคัญเนี่ยที่ตอนนี้เราอยู่คลองเจ๊กนะครับเนี่ยที่ใต้ทางด่วนอันหลังคลองบางจาก
ใช่ใช่ จุด อันนี้ที่เราไปคราวที่แล้วไง
ที่มีที่น้ำท่วมกันเนี่ยคลองบางจาก
ที่ น้ำท่วมจุดสอง
แล้วบางอ้อน้อยบางอ้อใหญ่
ครับ
อันนี้ก็สำคัญไม่ไปออกตรงเขตนะ
ใช่ตอนนี้ก็จะทำให้ระบายลงเจ้าพระยาได้ดีขึ้นนะครับ
ครับใช่ครับสถานีเลย ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้คือทางด่วนที่ไปคล่อมคลองทางด่วนคล่อมคลองเขาก็ไปทำไปเหมือนกับไปถมคลองแล้วทำ box culvert วาง
ครับเนี่ย
มันก็ไปอุดตรง box culvert เหมือนเป็นจุดที่เส้นเลือดตีบอ่ะ
ครับคราวนี้ก็เคลียร์ให้หมดทั้ง4จุดนี้แล้วที่สำคัญอย่างคือไอ้ที่เราไปดูตรงปากซอย 101/1
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
กัน ที่ไอ้นี่กดีจีไอ้บางนาจีนตรงนี้ที่เราที่มีไอ้ที่ประตูกั้นไว้
บางนางจีน
ประตูกั้นที่เราหลีไม่ให้ออกมานั้น
เนี่ยใช่ใช่ดีว่าคนเกิดจะลงไปตรงนี้
โอเคครับทั้งหมดนี้ก็ลงตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ใช่ครับมีเครื่องสูบน้ำที่
ครับ
ถ้าเกิดตรงนี้ทะลวงได้ก็จะลงเจ้าพระยาเร็วขึ้น
ปลายทะลุเจ้าพระยา
ครับ
อันนี้ไม่ได้ทำสำหรับปีนี้นะทำสำหรับปีหน้าแล้ว
ครับ
นะโอเคขอบคุณมากนุ
ครับ
โอเคไปไหนต่อ
ทางฝ่ายนิพนธ์
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ระวังด้วยขอบคุณมากทุกคนผู้รับเหมาเต็มที่นะเดี๋ยวจะมาตรวจไม่บอกล่วงหน้านะเว้ย โอเคครับนั่นก็ประมาณนี้นะวันนี้ ตรงครับที่เพชรบุรีเสร็จก็เรียบร้อยเมื่อวานถอนเสาไป
ถอนเสาของ
NT
ครับ
โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับพวกเรา
ก็ทยอยตัดฮะซอย5ซอย7
โอเคไปละนั้นเดี๋ยว หาอะไรทำก่อน จุดนี้เรียบร้อยครับก็น่าจะดีขึ้นเดี๋ยวจะรายงานความคืบหน้าให้นะ โอเคครับไปแล้วนะขอบคุณนะครับ